รถประหยัดน้ำมันของค่ายโตโยต้าต้องไม่พ้น TOYOTA YARIS แน่นอนนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง G ตัวท็อปกุญแจ push start นะครับ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้แน่นอนนะครับ แล้วก็รถสีเทาเดิมโรงงานเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชนหนักไม่ผิวคล้ำไม่น้ำท่วมแล้วก็ รถบ้านสภาพดีมากนะครับ เจ้าของเก่ามา turn รถคันใหม่ออกไปนะครับ ตัว G นี่ครับออปชั่นแน่นๆเลยนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light แล้วก็ มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับ คันนี้มียางซิ่งนะนี่ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ นี่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้ แต่ว่าโช้คอัพเดิมนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จะมีชุดแต่ง part รอบคันนะสวยงามมากนะครับ ข้างในสะอาดนะครับ เบาะสภาพดีมากนะครับ เป็นไงสวยไหมเบาะเดิมๆเลยนะครับทำความสะอาดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องพันสองร้อยซีซีเบนซินคันนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ สภาพด้านในสวยงามมากนะครับ เบาะต่างๆนะครับหลังคาฝ้าสะอาดสะอาดเลยนะครับกุญแจ push start สองดอกครบนะแล้วก็คันนี้กระจกโตโยต้าเดิมรอบคันด้วยนะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับนี่ครับผมชอบตรงนี้มากเลยตรงด้านท้ายนะครับมีชุดแต่งนะครับมีสปอยเลอร์ท้ายกับพาร์ทด้านล่างนะครับเป็นตัวแต่งมาให้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยกระยะสองจุดให้นะครับผมคันนี้ผมว่าสภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ก็ผ่านการใช้งานมาทั่วไปนะครับมีสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะแต่คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะครับสนใจซื้อติดต่อมาที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับ